เดี๋ยวไปหาพื้นที่ มาแล้วที่หาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทาหากินหาอยากเลยเด้อจ้าเด้อไป อืมเขามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อนี่มา ลุยกับยายเบิ่ง เออหมานบ่หมานกะมาลุยในกันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจาก เพื่อนมาหากับแฟนครับมาหาแล้วยายก็สิออกทำมาหากินอยู่แถวบ้านเลยจ้ายายไป อันนี้บ่ ไปใกล้บ่ได้ดอกลูกก็ขายลอตเตอรี่ยังบ่อันนี้อยู่ ขายลอตเตอรี่แต่มาส่งแล้วก็หา แต่เช้า แต่เช้าได้บ่ได้ก็ปล่อยแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นเบิ่งมื้อนี้ <laughs> ไป เออพี่น้อง เห็นตัวห้อยเขาใส่จู่โอ้ยพูน ว่างว่างแค่อันนี้เองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยให้ เหลือเพิ่นใส่จู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หยัง พอละจ้าเขียดอีหมูกบมันเขาจู่หมดว่ะ <laughs> มามามาลุ้นมึง พี่น้องไห้
เห็นบ่ยังไงยังไงอืมอยู่ยังไง
ตัวใหญ่บ่ เอออยู่ในไงเอ้า นั่น เห็นบ่ตัวแหลกแหงมันคือเขียดอีโม โอ้ยตัวงามๆเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วมาแล้วจ้า มานี่เลยเด้อจ้าเด้อ อยู่ในไงนะเฒ่า ป๊อดพี่น้องหมานหมานหมานเออหมานทำนี่กะ <laughs> ดีใจแล้วตัวใหญ่ๆเอามาใส่เจ้า ยังมีเหลืออยู่นานพี่น้อง ตัวที่สองตามมา จะได้เท่า
นี่นั่นแหละ
<laughs> โอ้บ่ทันเลยแล้วอะ แฟนครับยายก็ลงบอกเพิ่นอยู่ชลบุรีเด้อจ้าเด้อ มาแต่ชล <laughs> ชลบุรี มองทะเลแม่นบ่ แถวทะเล แถวบางแสนสิยายก็ บ่เคยไปเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เรามาหามีแต่แฟนคลับมาหา พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ห้อยเขาใส่จู่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มันจะหูได้บ่มันเข้าจู่เข้าหล่อเพิ่นหมดเบิ่งเพิ่นหล่อเพิ่นกองไว้เต็มอยู่นี่ เออ นี่ เบิ่ง พี่น้อง จากหาหกหลัง เห็นบ่พี่น้อง มีแต่ห้อยเพิ่นใส่ ไปไปมองไม้เถอะนี่ เต็มอยู่ไปพี่น้องไปไปมองไม้ไปลุ่นมองไม้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เห็นแต่รอเพิ่นใส่ เออไปหามองไม้ มองนี่เพิ่นใส่รอบหมด รอบเพิ่นกองไว้เต็มอยู่
ขนาดมามองไม่ได้นี่พี่น้อง เขาก็ใส่รอบเนาะเขาก็ทำมาหากินด้วยกันนะจ๊ะเนาะ ไปลุย ไปมันมันเด้อ นี่พี่น้องให้มา โอ้ วิถีชีวิตเขาก็ทำมาหากินคือเฮาแหละเนาะจ๊ะเนาะโอ้ยเขาใส่รอบ พูนตาทอง ตาทองหมาแล้วบ่ อืม ลุย หมานตัวหนึ่ง ตัวที่สาม เขียดหมู
ตามกบหน่อยเลยพี่น้อง
ตามกบหน่อยเลย พอแล้วพี่
พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาทที่ดิ
กบ
นี่ตัวหนึ่งงามๆเลยพี่น้อง พี่น้องกบไง บังไว้ก่อนเด้อพี่น้องอย่ามันออก
บังไว้เลยเนาะเดี๋ยวมันสิออก
น่ะ
อ้าว
จับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
โอ้ย
นี่ป้าด
ปาดพี่น้อง
ป้าดนี่จะใส่แบบนี้นะพี่น้อง
ใหญ่
กบแรกแรกแหกหมาน
อุ้ยเช็ดออกงามๆก็ได้พี่น้องให้เบิ่ง
ตัวแรกแหกหมาน
แจ๋วเลยพี่น้อง นี่
โอ้เขียดนี่นาตัวใหญ่
ใหญ่อีหลีพี่น้อง
สวัสดีจ้า มื้อนี้เผาแห้งเบิ่งลงใส่หอดกระหมวกพี่น้อง <laughs> ยายหมานแล้วหมานมาแล้วตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ตัวแรกแหกหมานของยายเด้อจ้าอยู่ในง่ายเห็นบ่นี่าด
ป๊
พี่น้อง ยาย <laughs> เขียดดีหน้าเบิ่งตัวใหญ่สั่งพี่น้องเอ้ยหมานตัวนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเห็นแต่หมาน
ดังปุกเลยเห็นบ่ นี่ ว้า
คอยเบิ่งกันเป็นจะได้เท้าจะคอยประมาณ
เอาเลยสิ
เอาเลยเห็นบ่นี่
ให้เขา
นี่
ให้เบิ่ง
เลย
ให้
นี่
ให้อยู่
นี่มันดังปุก
นี่นะ
นี่แหละ
อุ้ยพี่น้อง
มันดูดว่ามันดูดเข้าไปแม่ระวังไหนระวังมันเต้นไหน
เออบ่บ่มันอันนี้อยู่บ่เป็นหยัง
อืมมันเป็นหยัง
งามเด้อจ้าเด้อ
มันถึงตะขอนะแม่
โอ้บ่บ่เป็นหยังดอกมันหาง่ายอยู่แถวนี้นี่ พี่น้อง เต้นยวงออกไปกับหมานคือเก่า <laughs> มันมันว่าได้อยู่เปะสะมันหาง่ายอยู่เนาะ
อย่าให้เต้าทองแน่นคูบเถอะ
ยายครูเองหัวไปหยัง น้องพี่น้องโตที่สองตามมา ป๊าด พี่น้อง มานมาน
มันมัน
สองเก้า
วันนี้ กบน้องอ้าว <laughs> ตาทอง
ตาทอง
บอกว่าแล้ว
ว่ามันไปไม่ไกลแล้ว
บอกว่ามันไปไกล เดี๋ยวเพื่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ครูมันเด้นี่มองนี่นี่เด้อจ้าเด้อนี่ แล้วตาทองบอกว่ามันไปไม่ไกลหรอกมันดังโป๊ะคนว่ะ อ้าวตาทองจับเลย
ตาทองเด้อจ้า
อืม
มองนั่น
เห็นไหมพี่น้อง
นี่
มื้อนี้เป็นวันตาทอง
ยาย
จ้า
กลับไปเปลี่ยนกางเกง กลับไปเปลี่ยนกางเกงเดียวนี้
ยายชาติตัว สีแดงแรงฤทธิ์ของยายมา
ไหนบอกว่าจะไม่ซัก
พี่น้อง
ไป ลุยต่อ ดูปั้นเขียดจักสิไปทางไหน
มันบ่เห็นเด้ ยายก็หาตัว หาหมานของยาย
ดูบ่ นั่นเพาะ
ไป
นั่นละนั่นละ นั่น
ไปไหน
นี่ นี่
อุ้ย
ไหนบ่ นี่กบได้อพ่อ
เขียด
บ่โอ้ยเขาว่าเนี่ยกบ
เอ้ย
เปิด ป่านกบหน่อย
เร็วกว่าพี่น้อง เร็วกว่าเขียดที่กันตัว
มาบ่ใกล้ๆเด้อ
ไหน
นี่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 
อืม เดี๋ยวดิเอ้ยตัวใหญ่ค่ะ
หันมาแล้วพี่ลูกโอ้โหตัวนี้ โอ้ย จับทายบ่
จับ
ทายอันนี้เลยบ่
บ่จับเลย
นี่ตัวเหรียญแห่งมันเหี่ยวแตกเลย มันมาแล้ว เป็นพันของยายคือกัน
ไหนบ่พ่อ
บ่เหลือมันหลุบ
นางมันตัวใดบ่ได้ อุ้ยแดด ส่อง
แดดเหลื่อมตาแล้วมัน
ยังแมน วะ อู้ถ่ายมาทัน ตาตอนคูบอืมแดดพี่น้อง นี่
มันเหลื่อมตา
มันเหลื่อมตาแห้ง นางหมู
เขียด
เฮ้ย
กำลังสินางบนกุบ โดยฟอดออก
นะ อุ้ยหมูหมูเก็บหมูใหญ่
นี่จะแม่นยังไงของน้ำง่าย
แม่น ใหญ่ นั่ง
เลยเอาเอา
อิหยัง
เขียดเขียด
อืมหาใกล้กัน
เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้อง เอานี่
อืมเจอสิยังมาหอน
คุกจนได้เลย
เหลือหลอดมาจังไดพี่น้อง
เรือหลอดมาจากไหนป่า นี่พี่น้องเอออุ้ยพ่อพ่อ พ่อ
เฮ้ย
ไหนไปทางไหนน่ะ เห็นบ่
เฮ้ย
หาย
หายเลยบ้าน
หายเลยมัน
นั่น เฮ้ย
เอา
ฮึ
ไปทางไหนพ่อ
จับป้าแล้วจะบ่เห็น นั่น เอา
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 นั่น มันไปทางไหน
ไปทางไหน ลุดลงลึกพี่น้อง
อืม
<laughs> พัดคุบพัดคุบพัดคุบได้แค่เขียดอีจิกถ้าท้องมา โอ้ยยายเพิ่นหาคนละหม่อง เอา หาย หันไปหายายพัดมาหาตาทองได้เขียดหมูล่ะ อืม ข่อยหาก็แล้วข่อยกบ ก็ก็ว่าในกบได้นี่ เขียดอีจิกพี่น้อง โอ้ย ก็ว่าในกบเดี๋ยวตัวใหญ่ใหญ่ พี่น้องนี่ นี่
จับเขียดไปอีจิก
มันนี่ล่ะ เออมีตัวใหญ่
น้องนี่แหละไอ้กบ
ๆ
เห็นบ่เฒ่า นี่
ไหน
เออนี่แม่นบ่
แม่น
ลุ้นเบิ่งด้วยจ้าเด้อ นี่ แม่นบ่
แม่น
นั่นเห็นบ่ นี่หมานหมานแล้วจ้า
โตมันละได้แม่
พอแล้วนั่น
ระวังเต้นได้แม่
เออเอา
เอาจับ
ปอด เฮ้ยก็สิหมานบ่ยากเห็นบ่ พี่น้อง <laughs> เห็นไงแท้ๆมันบ่ป่ะนี่
ยังไงจะเทมันบ่
หมานหมาน
อืม
ได้ได้สองตัว
แต่ทองแต่ทองซะ บ่เหี่ยวแตก
ไอ้เฒ่าฮะ
เท่าสู้ค่ะ โอ้สู้ เอิด ให้มาถือกล่องก็บ่อยากถือเนาะยาย อยากหา
ที่มาลักกัน นั่นนั่น ลักบ่เฒ่าลักลักลักหมานหมานปาด ไป เอาเอาพี่น้องท่านบ่
ตัวนี้บ่แม่นดอกตัวนั้นมันใหญ่
<laughs> ตัวนี้ลูกมันนะตัวไหนตัวใหญ่เนาะโอ้ย
ใหญ่เลย
เดี๋ยวตัวนึงนั่นนั่นนั่นมาอีกแล้วไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะ
ไห้
ทั้งพี่
ไห้
แม่นบ่
อย่าตัวแหม
เออ
ตัวสีไปแต่ทางอื่น
นาน
อุ้ยเฮ้
โอ้ยดีโตมันสองโตแม่ใหญ่แม่ใครๆก็คือแม่
ย
คือแม่ไก่
ใจ
ใจ
ม่วนๆได้อจ้าเด้อไว้ โอ้ย น้องนี่ ยายสิให้เบิ่งงามๆเด้อจ้าเด้อ เอาเอาลงมึง เห็นบ่พี่น้อง นี่ ได้มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆเนาะจ้าเนาะเอาเอาเท่าพุ่น ยายให้เบิ่งแล้วนี่ <laughs> ยายให้เบิ่งกระสั่งเนาะพี่น้องเนาะ เออ อ๋อพ่อได้กินได้อยากดูเนาะจ้าเนาะ
เขียดตัวผู้ด้วยพี่น้อง
ปลาเขียดตัวผู้คือตัวแม่ก็เขียดคือเก่า <laughs> เอาลุยต่ออีกจะข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อืมลีนพันแล้ว ไปกันมาไปจะสิแหละ ถือกล่องน้ำหาน้ำ เออ อีสานบ้านเฮาต้องหากินหาอยากทำมาหากินตามภาษาลูกไก่เอ้ย ดนละได้บ่หมานกบอ่ะ
บ่หมานกบบ่หมานเขียด
<laughs> ท้องหามาบ่ยางไกลๆ เนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้โห หมองเสียมใหญ่พุ่นเอง ฮะไม่หยังล่ะเฒ่า ฮะ
แม่นมัน
เอ้า แม่นหยังเขา
หัวกบ
เอ้าพี่น้องเอ้ยมาแล้วตาทองว่าแม่นแม่นแท้ๆเอ้า
ตาทอง
จก จกเบิ่งลูก
เจ้าตะเก้าเขียวหัว
เออให้เบิ่งเบิ่งไกลๆเบิ่งป๊าดนี่
ตะเก้าเขียวหัวเหลนอยู่พี่น้อง
โอ้ยหมานหมานแล้วจ้าหมานอีกแล้ว นี่
อุ้ย
นั่น
แจก
เหนียวแจก
อย่าเหี่ยวแตกเย้
ตาทองว่า นั่นนั่นเอื้อเอื้อ แม่หนังมา ปล่อย โอ้ย อีกเนาะพี่น้องเนาะตาทองคุ้มบ่แต่กบ
โอ้ย
เปิดนี่นี่นี่ไม่หยัง เปิดนี่มองไงมันจังซี่เองฮะ ไปทางฝุ่นนะโอ้ อุ้ยวินหูวิตาก็ขอโทษขออภัยเด้อยายมุตวีนั่นบ่ได้ซ้ำนั่น เขามองนั้นเมาเมาเมา <laughs> โอ้ยคันว่าเขามองเลยบ่ได้เนาะพี่น้องเมาเลย เออ จะลบเลย หมาอีกแล้วจ้ะนั่น
โอ้ยตามคน
ให้ ตามคนโอ้ขอโทษเด้อเฒ่ากะซั่น พี่น้องวี่ไปวี่มาบ่ได้อีกซ้ำ เออ ไล่ตาเด้อมือนี่ยาย ยายถือกล่องมือนี่ เออนั่น วี่ไปหาลูกสาวแล้ววี่มาหาตาทองเลยไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เอา <laughs> สีหูมึงซ่อน จะได้เถา เอาเขาอีกละเขามองอีกละพี่น้อง <laughs> หายอีกคือเก่า นั่นนั่น เออคุ้มจนไดเนาะตาทอง นานมานมาน เขาไป นี่หาย มาน
โอ้ยยังไง
ท่านบ่ล่ะพี่น้อง หาย โอ้ยไงเอา นั่นนั่นปึ๊บเอาคูปีละ ตาทองวีไปวีมา
ไป
หายหาย
นี่นั่นน่ะนี่มือไปนี่
ว่าคุบคือกระแสได้ที่บ่
เออไปรัดไปรัดเร็ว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 
บ่รัดดอก
นะ บ่ต้องรัดกับบ่ต้องรัดกับปล่อย ให้เป็นแนว
พอแล้วพอแล้วกลับบ้านเฮา
เอาเลย โอ้อันนี้ดูเป็นโลเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่
แม่น
เออทีละพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ในพ่อโลอะ
เออ
ได้เป็นโลเลยแหละนะ หมาน
ยายก็สิจบคลิป
หากบ
มาหากบหาเขียดไว้เพียงแค่นี้เลยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้าขอบคุณที่การติดตามจ้ายายรักพี่น้องด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สู้
ไปละพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบายจูจู
ไปละพี่น้อง
บาย
สวัสดีค่ะสองครั้งค่ะ
บายยายเอ้ย
ครับสวัสดีครับ
บายเฮาไปทางไหนบัดนี้
ไปในทาง
<laughs> บายยายบอกว่าขอถามว่าไปทางไหนไปในทางก็ไปในทางไปลุย <laughs> กลับบ้านเฮา
มาเสียม